เอง เลี้ยงศูนย์เดินไกล ไม่ต้องกลัว ปืนมันมันไม่น่ากลัวเดี๋ยวเรากลัวมันไปเอง กระสุนไม่ออกมาทางด้านหลังหรอกออกไปด้านหน้าอย่างเดียว ไอ้ยอดทุนหน้าอยู่กึ่งกลางของเป้า แต่ถ้าออกจากทุนหนังเล็กน้อยไม่ต้องก้าวไปมุดก้าวไปหาเกิน รูมจะใหญ่ บรรจุซองเข้าตัวปืนและปล่อยลูกเลื่อนด้วย บรรจุและปล่อยลูกเลื่อนด้วยนะครับ ปืนชี้ไปด้านหน้าแถมล้อม พร้อม พร้อม ระวัง เปิดห้ามเลย แล้วเคลื่อนเลย เอียงปืนทำไมอ่ะ
นะ เอา ฉีดเลยครับฉีด
ตามตาม ไป ไม่เล่น
นาขึ้นไป หนึ่งจองสองจองสามจองสี่จองห้าจองมุนสุนาขึ้นหก มุนขึ้นมุนสุนาตามนะหกคลิก ใครมีนัดเดียวบ้าง สุลังตาม
ใครมีนัดเดียวอ่ะ มึงยิงเป้าเพื่อนเลย
ตรงนั้น
นี่
ยิงไม่เดียว
ลากก่อนสามสามขีดหนึ่งสองสามแล้วก็ตรงกลาง ปรับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า บนเก้าซ้ายเท่าไหร่ซ้ายสอง
ซ้ายสอง
หลังตามสามขีดนะ เก็บเก็บพื้นเก็บล็อกกันแล้วกี่นัดนับไปกัน
หาละสาร
ครับ